Love Scammer รูปแบบนี้โคตรน่ากลัว ยาวหน่อย แต่อยากให้ฟังใครแชร์ได้แชร์ สูญเสียเงินไปมากกว่า 500,000 บาท รูปแบบของสแกมเมอร์แบบมีตัวตนแบบมีโปรไฟล์ สมัยก่อนเนี่ยมันมาในรูปแบบโปรไฟล์ปลอม อันนี้เรารู้ไตแล้ว แต่ณวันนี้มาในรูปแบบ 1 มีตัวตน 2 วิดีโอคอลหากันได้ด้วย 3 คือเขาเป็นคนจริงๆเลย เข้าตรงจุดเลย รู้เลยเราชอบอะไรเราต้องการอะไร คิดเลยว่าคนเนี้ยเป็นชายในฝันเลย เพราะเราโพสต์ไว้หมดแล้ว โพสต์เรื่องงาน เงินที่พร้อมใช้ ขาดเรื่องเดียว คือเรื่องของความรัก เขาเข้าจุดนี้ คุยเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะ 3 เดือนทำการบ้านมารู้หมดเราชอบอะไร เราไม่ชอบอะไร เรากินอะไร เราเป็นคนนิสัยอย่างไร เพราะสืบและทำการบ้านมาอย่างดี เขาจะบอกเลยเขาไม่ชอบคนสวยหรอก เขาชอบคนกลางๆนะ เพราะว่าเป็นคนกลางๆที่พิเศษ และกลุ่มคนที่จะโดนก็คือกลุ่มคนที่โพสต์ข้อความอยากมีความรัก อยากมีแฟน 2. เขามีหน้าที่การงานที่ดี มีหน้ามีตาทางบริษัทและสังคม เพราะเดี๋ยวมาบอกกันว่าทำไมรูปแบบที่เขาเข้ามานะจากเดิมที่เราต้องโอนเงินตัวเองเข้าไปในแอปพลิเคชันเพื่อลงทุนใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ พอได้จังหวะความรักสุกงอม เขาบอกเลย อยากสร้างอนาคตร่วมกัน เขาให้เอาเงินของเขาโอนเงินมาให้ฝ่ายหญิงซื้อใจเลย แล้วบอกว่าเขาเนี่ยอยากเข้าสู่แอปพลิเคชันนี้ แต่เขาเนี่ยเข้าไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาเนี่ยมีหน้ามีตาทางสังคม ผู้หญิงฝ่ายหญิงก็เลยนำเงินที่เขาโอนมาให้นี้ เปิดบัญชีกับแอปพลิเคชันลงทุนแอปพลิเคชันนี้ ผลปรากฏว่าก็บอกเธอลงให้แล้วนะ มันมีเงินเข้าจริงๆ เสร็จปุ๊บก็โอนเงินกลับไปคืนฝ่ายชาย ฝ่ายชายบอกว่าเอางี้ละกัน เขาเปลี่ยนใจแล้ว เขาอยากร่วมลงทุนไปพร้อมๆกัน มีอนาคตด้วยกัน วาดฝันสวยงาม ก็แคปหน้าจอส่งกันไปส่งกันมา เป็นความสุขกำลังหวานกำลังหอมชายก็เปิด account ในแอปนี้จำนวนเงินเท่านี้ เธอล่ะ เอาสิ ฝ่ายหญิงก็เปิด account จำนวนเท่ากัน ได้เงินมาแล้วอยากจะถอนออก ฝ่ายหญิงบอกว่าเธอมันถอนไม่ได้ ฝ่ายชายบอกจริงเหรอ เดี๋ยวลองเช็คซิ อ๋อโอเคเจอแล้ว ต้องโอนเงินเข้าไปเท่ากับยอดที่มีอยู่ เงินไป 200,000 เอาเลย โอนเข้าไป 200,000 หลักประกัน แล้วค่อยถอนเงินออกมาได้ จะรู้ตัวก็ต่อเมื่อฝ่ายหญิงโอนเงินเข้าไป 200,000 แล้วเงินถอนออกมาไม่ได้ โทรกลับไปหาฝ่ายชาย ณ ปัจจุบันฝ่ายชายไม่หนีสแกมเมอร์แบบนี้ไม่หนีไม่หาย แล้วก็กลายเป็นว่าตกใจ จริงเหรอ ผมกลายเป็นผู้ประสบภัยพร้อมกันกับคุณด้วยเลยไงล่ะนะฮะมี2แบบนะ แบบจะไปแจ้งความนัดได้ไปแจ้งความกัน พอถึงเวลาปุ๊บไม่ไปสถานีก็ใช้ข้ออ้างว่าผมเป็นคนมีหน้าตา ผมเป็นคนมีชื่อเสียง ผมไม่อยากให้เรื่องนี้ไปที่โรงพัก ขอจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวของผมเอง แบบหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่ผู้หญิงมีหน้าที่การงานที่ดี มีตำแหน่งที่สูง ผู้หญิงหลายๆคนมักจะไม่อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองเจอกับอะไร ไม่อยากให้กระทบหน้าที่การงานของตัวเอง จึงไม่ไปแจ้งความแล้วก็ปล่อยให้เขาลอยนวลต่อไป อย่าโพสต์อะไรที่มันเป็นเรื่องของความต้องการ อย่าโพสต์ในสิ่งต่างๆที่เราอยากได้ เพราะนั่นแหละจะเป็นเหมือนเหยื่อให้เขาเข้ามางับ แล้วเขาก็จะดึงเราให้กลายเป็นเหยื่อแทน ระวังกับการเป็นเหยื่อของสแกมเมอร์ในรูปแบบนี้ด้วยนะครับขอให้ทุกคนจะรักที่ดี แต่รักที่ดีต้องไม่มากับความหลอกลวงฝากแชร์กันเยอะๆก็แล้วกัน